ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ATM6Sky นะครับ ใน episode ที่ แปด แล้วครับ ใน episode นี้นะครับ ผมจะมาเริ่มต้นกับ Mod Tinkers Construct นะครับ ซึ่ง Mod Tinkers Construct นะครับ ก็จะเป็น mod เกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะเป็นไงบ้าง เราก็ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ผมก่อนที่เราจะเริ่มต้นกับ Mod Tinkers Construct นะครับ เดี๋ยวผมขออัปเดตนิดนึงนะครับ ระหว่าง episode นะครับ ระหว่าง episode ผมก็ได้ทำตรงนี้ครับ ก็คือทำเจ้าตัว Netherite Mesh นะครับ วิธีการทำ Netherite Mesh นะครับ Netherite Mesh นะครับ มันจะต้องเอ่ออยู่ไหนเนาะนี่นะครับ จะต้องใช้ Emerald Mesh นะครับ กับ Netherite Ingot นะครับ เข้าโต๊ะ Smithing Table นะครับ ซึ่ง Netherite Ingot นะครับ เราก็ต้องทำมาจาก Netherite Scrap นะครับ ซึ่ง Netherite Scrap เราก็ได้มาจากการร่อน Netherrack นะครับ ร่อนโดยตะแกรง Diamond นะครับ Iron ก็ได้นะครับ Emerald Iron ขึ้นไปครับ เราจะได้ Netherite Scrap นะครับ แล้วก็ Netherite Scrap นะครับ สี่ชิ้นนะครับ มารวมกับทองนะครับ แล้วก็จะได้ Netherite Ingot นะครับ โอเค สาเหตุที่ผมจะต้องทำอย่างนี้นะครับ ที่แบบต้องวางเอ่อ sieve หลายๆอันนะครับ เพราะว่ามันจะมีเอ่อ item ตัวหนึ่งนะครับ ที่ได้มาจากการร่อนแบบนี้เท่านั้นก็คือตะแกรงเดี่ยวเท่านั้นนะครับ ก็คือพวกนี้ครับ Allthemodium นะครับ มีอยู่สามชนิดมีอยู่สามชนิดนะครับ ก็คือ Allthemodium เป็น ore piece นะครับ ที่เป็นสีเหลือง มี Rhymenium นะครับ ที่เป็นสีเขียว แล้วก็ Voltenium นะครับ สีออกม่วงๆนะครับ ซึ่งสามตัวเนี้ยเราจะได้มาจากการร่อนที่เป็นพวกเอ่อ sieve ปกตินะครับ ซึ่งถ้าเป็นเนี้ย heavy sieve นะครับ บางทีมันอาจจะมีโอกาสไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็เลยอ่ะลองจัดมาเป็นแบบนี้ดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบชั่วคราวนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เจ้าตัว clicker machine นะครับ วิธีการ craft clicker machine นะครับแล้วก็ใช้ Diorite นะครับ แล้วก็ Chorus Flower ครับ อย่างที่เราทำกันไปใน episode ที่แล้วนะครับ แล้วก็ Redstone Block Diorite แล้วก็ craft จาก Nether Quartz กับ Cobblestone นะครับ นี่แล้วก็ได้ Clicker Machine นะครับ แล้วผมก็ทำ Thermo Generator สองตัวนะครับ เอามาให้พลังงานกับเจ้าตัว Clicker Machine นะ เพราะว่า Clicker Machine นะมันจะมีเลือก speed ได้นะครับ ซึ่งถ้า speed สูงก็ยิ่งกินพลังงานมากนะครับซึ่งผมก็เลือกเป็น speed ระดับ หก นะครับ แล้วก็ใช้เจ้าตัว Thermo Generator สองชิ้นนะครับ อัดพลังงานเข้าไปนะครับ ซึ่งวิธีการทำงานนะครับ เราก็มาเอาพวก gravel อะไรเงี้ยครับ เอามานะครับนี่ นี่ครับ สมมติมี gravel อ่ะ เอาเยอะอีกหน่อยนึง อ่ะสมมติมี gravel หนึ่ง stack นะครับ ผมก็ใส่เข้าไปนะครับปึ๊บแล้วมันก็จะทำการคลิกขวาให้มันสามารถเลือกได้ว่าจะคลิกขวาหรือคลิกซ้ายนะครับ อันนี้ผมให้เลือกคลิกขวานี่ครับก็จะร่อนแร่ออกมานะครับ ซึ่งผมก็ทำเป็นไอ้เจ้าตัวนี้ครับ absorption hopper นะครับ ใน episode ที่แล้วนะครับ เอามาดูด item นะครับ แล้วก็เก็บเข้า chest นะครับ นี่ก็จะได้แร่มาเพียบเลยนะครับอันนี้ก็เก็บเก็บไปก่อนนะครับ อ่ะพอพอพอมันหมดหนึ่ง stack ผมก็มานั่งเติมนะครับ แต่อันนี้ก็คือเป็นแบบฟาร์มเล็กๆ อัตโนมัติเล็ก ๆ นะครับ ที่ผมทำนะครับ ก็ยังไม่ได้แบบเออเป็นฟาร์มที่จริง ๆ จังๆสักเท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วก็มาอัปเดตครับกับ mob farm โคตรที่นี่ mob farm ของผมเนี่ยครับ ก็ให้ item มาเพียบเลยนะครับ มีทอ มีอะไร มีธนูมีอ้ำนะครับ มันเป็นดอกไม้นะครับ ของ mod Mana and Artify นะครับ ไม่ใช่ชื่อคนนะครับ เพื่อนผมก็มีคนชื่ออ้ำด้วยนะครับ โอเค ก็ปล่อยเขาไปก่อนแล้วกันนะครับ มี crossbow ได้มาเพียบเลยนะครับพวก gunpowder มี inferium นะครับ มียาต่างๆ อะไรเยอะแยะมากมายนี่ครับ ในอนาคตนะครับ เราจะมาทำการ sorting เจ้าตัวพวก mob farm ต่างๆนะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ ผมได้มีการทำนี่ครับ sink น้ำนะครับ วิธีการ craft sink น้ำนะครับ ก็คือ craft ได้จากการเอา iron สามนะครับ water bucket หนึ่งแล้วก็เทราคอตต้าห้านะครับ แล้วก็ได้ sink น้ำคุณสมบัติของ sink น้ำนะครับ คือมันจะให้น้ำไม่จำกัดนะครับ แล้วผมก็ต่อท่อเข้าเจ้าตัว thermogenerator ตัวหลักของผมตัวที่ทำแรกๆเลยครับ ให้พลังงานนะครับ แล้วก็ ต่อท่อเข้าเจ้าตัว thermogenerator ให้กับ clicker machine นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็มีอะไรกับมี เอ่อรู้สึก episode ที่แล้วผมก็ลืมรีวิวนะก็คือผมทำไอ้เจ้าตัว Open Crate นะครับ ให้มันปล่อยถ่านอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็น Repeater นะครับ แล้วก็ Redstone Dust นะครับ ผมใช้เอ่อคุณสมบัติของเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบหก ขึ้นไปนะที่มันสามารถทำเป็นรูปกากบาทอย่างนี้ได้นะครับ <coughs> คือถ้าสมมติไม่สามารถทำเป็นรูปกากบาทได้นะครับ มันจะต้องเอ่อแบบ ต่อ redstone ขึ้นมาข้างบน hopper นะครับ แต่นี่ก็คือแบบมันเป็นกากบาทมันก็สามารถจ่ายเข้า hopper ได้ครับเพื่อให้ hopper หยุดทำงานนะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัว Open Crate นะครับเมื่อมี item อยู่ภายในตัวมันมันจะปล่อยอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีการหยุดเราจะต้องหยุดที่ hopper นะครับ อ่าอันนี้ผมก็มี mana อยู่นิดนึงนะครับ ก็ทำไปได้สักพักหนึ่งนะครับ โอเค ซึ่งวันนี้ผมจะมาเริ่มกับมา Tinker Construct Tinker Construct นะครับ ผมจะเริ่มจาก craft item ที่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Grout นะครับ Grout นะครับ นี่วิธีการครับคือใช้ clay ใช้ sand นะครับ แล้วก็ใช้ gravel นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เตรียมมา ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับในคลิป โอเค แล้วก็ craft grout นะครับแล้วก็เอาไปเผานะครับผมได้มาเพียบเลย ก็ เผาไปเรื่อยๆอะครับ นี่ เผาไปเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับมาตอนช่วงที่เผาเอ่อสามสี่ห้า stack เนี่ยครับจบแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวตัดคลิปแป๊บนึงครับเดี๋ยวกลับมาอีกทีครับเออระหว่างรอเราไม่ต้องรอนี่ เราก็ไป ทำไอเทมอย่างอื่นนะครับใน Mod Tinkers Construct นะครับก็คือพวก เอ่อไอเทมที่มีชื่อว่า Part Builder ครับแล้วก็ Tinker Station นะครับคือแต่ก่อนอ่ะมันจะเป็นพวก Stencil Table Part Builder Tool Station นะครับอะไรพวกนี้แต่ว่า เออรู้สึก Stencil Table มันถูกเอาออกไปนะครับก็น่าเสียดายกับมันนะครับ ก็ พอเวอร์ชันใหม่มาครับเราก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะครับสำหรับ mod เก่าๆบางทีเขาก็มีการอัปเดตขึ้นมานะครับโอเคอันดับแรกผมจะ craft stick นะครับ แล้วก็วางเชียงๆนี้ครับเราจะได้ pattern นะครับซึ่งแต่ก่อนนะครับเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบสองอ่ะมันจะได้สี่ชิ้นนะครับอันนี้ได้สามก็ เปลืองวัตถุดิบมากขึ้นนะครับได้แถมได้น้อยลงอีกนะครับ โอเคต่อไปผมก็ craft part builder ก็ใช้เป็น plank นะครับสองชิ้นครับ plank นิดนึง นะครับแล้วก็ pattern ไว้ตรงข้างบนนะครับแล้วก็ได้ part builder นะครับอันนี้ใส่เข้าไปเพิ่มนะครับ โอเค part builder นะครับแล้วก็มาแปะนะครับนี่มันก็จะทำสามารถคล้ายๆกับ stencil table กับ part builder รวมกันนะครับในเจ้าตัวนี้ นะครับในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสอง นะครับก็สองตัวรวมกันก็ดีครับประหยัดพื้นที่ดีนะครับนี่ครับแล้วก็สามารถเลือกเครื่องมือได้สังเกตไหมว่าเครื่องมือมันมีน้อยมากๆนะครับ น้อยลงค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เจ้าตัว Mod Tinkers Construct นะครับของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก ขึ้นไปส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ผมจะเล่นกับไอ้เจ้าตัว smeltery นะครับหรือว่าก็คือไอ้ grout ที่เรากำลังเผาอยู่ครับ ส่วนใหญ่จะเล่นเป็นพวกนั้นมากกว่านะครับเพราะว่า เวอร์ชันอาวุธเวอร์ชันนี้รู้สึกอาวุธมันมันมีไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นี่ครับมีมี pickaxe มี hammer มี พวก mattock มี excavator มี axe มี broadsword นะครับมี karma มี scythe นะครับเกี่ยวเกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็มี พวกดาบ cleaver อะไรพวกนี้ครับมีอยู่แค่นี้ ส่วนอย่างอื่นมันก็ยังไม่ค่อยเอาเข้ามานะพวก shuriken ที่เป็นไอ ไอที่กระจายดาวกระจายโยนเล่นๆนะครับหรือว่าจะเป็นพวกธนูเนี่ยก็ไม่มีนะครับ ก็ น่าเสียดายนะครับอืม ก็ไม่เป็นไรเราก็มี mod อื่นๆมาทดแทนได้นะครับโอเคพอหลังหลังจากที่เราได้ sear brick นะครับเราเอามา craft นะครับสี่ช่องนะครับเราจะได้ sear brick นะครับ อันนี้ sear brick นะครับอันนี้เป็น sear bricks นะครับเติม s เข้าไปนะครับโอเค ครับซึ่งผมก็จะทำ smeltery นะครับอ่า smeltery ผมจะทำประมาณตรงนี้ละกันแถวๆนี้ โอเคผมจะขุดพื้นที่ลงไปนะครับผมจะทำ smeltery ขนาด สัก สี่คูณสี่แล้วกันนะครับเป็นสี่ โอเคก็ ไปนะครับ ให้มันห่างๆกับไอ้เจ้าตัวนี้นิดนึงนะครับ เหมือน social distancing นะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็วาง sear brick นะครับ ไม่พอครับเพิ่มนะครับ ซึ่ง sear brick นะครับ ผมก็พูดเลยว่าจะต้องใช้เยอะนิดนึงนะครับ เพื่อจะทำ sear brick นะ sear brick นะครับ แล้วก็ทำไอเทมอย่างอื่นนะครับ โอเคหนึ่งตึ๊ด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 นะครับ วางเป็นฐานนะครับ เอา sear brick มาวางเป็นฐานนะครับ แล้วก็ ไปเอา sear brick อีกนะครับมา แล้วก็ทำ sear brick ให้รอบๆครับขอบคอ ขอบคอขอบคอเอ้ยไม่ใช่ล้อมล้อมล้อมมันนะครับ ล้อมครอบมันนิดนึงนะครับ โอเค นะครับ ผมจะทำ sear brick อยู่ครับ ก็คือวิธีการหลักของผมก็คือผมจะวาง sear brick เป็นฐานนะครับ แล้วขอบสองขอบนี้ผมจะให้เป็น sear brick ปกติ sear brick นะครับปกติครับ ซึ่งไอเทมต่อไปที่เราจะ craft ก็คือเราเอามาวางไว้ตรงรืดล้อมรอบนะครับ คล้ายๆกับวิธีการทำพวก furnace นะครับ เราจะได้ sear heater นะครับ นี่เราจะได้ sear heater ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ จะต้องทำไอเทมอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็ลืมเลยก็คือ เอ่อ sear melter ครับ ซึ่งวิธีการทำ sear melter แล้วก็ต้องทำ sear พวก sear เอ่อ sear fuel เอ่อ gate อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาทำมันเยอะๆเลยนะครับ ตึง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 นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ อันนี้นะครับ วางมุมนะครับ แล้วก็แบบนี้ครับวางเป็นตัวบวก แล้วก็ได้ sear สักอย่างหนึ่งนะครับ คือเวอร์ชันใหม่นะครับ เราไม่สามารถทำไอ้เจ้าตัวนี้ครับ smeltery นะครับ เป็นแบบไอ้เจ้าตัวพวก smeltery drain ได้โดยตรงนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เราจะไม่สามารถทำไอ้พวก smeltery controller ได้โดยตรงนะ เพราะว่าต้องเอา sear heater นะครับมา เอ่อใส่ด้วย molten copper นะครับ ถึงจะได้ sear smeltery controller นะครับ ซึ่งก็จะมาทำกันนะครับก็คือเอา smeltery วิธีการทำก็คือวาง smeltery heater ไว้ตรงข้างล่างนะครับ แล้วก็ smelter ไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ ทำ faucet นะครับนี่วางนี้ครับคล้ายๆกับถ้วยอะครับ แล้วก็จะได้ faucet ครับเจอ faucet นะครับ แล้วก็ ครับนะครับ แนวนอนอย่างนี้คล้ายๆกับ cauldron นะครับ เราจะได้ sear sear จะ casting basin นะครับ เราก็แปะลงไปนะครับ เอาเพิ่มนะครับ แล้วเราก็เอา copper นะครับ มาสองชิ้นนะ เพราะไอ้เจ้าตัวนี้มันก็ทำการ double แร่ได้นะครับ จะสังเกตไหมครับ เราใส่เข้าไปปุ๊บ มันยังไม่ทำงานนะครับ คือหลักการไอ้เจ้าตัว ไอ้เจ้าตัว sear sear heater กับ sear melter เนี่ย มันจะคล้ายๆกับ mod ตัวหนึ่งนะครับ ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสอง นั่นก็คือ tinker complement ครับ หรือถ้าภาษาไทยก็คือส่วนเติมเต็มของ Tinker ครับ ก็คือทำเนี้ยประมาณเนี้ยเป็น multi block แบบ เตาเผาแบบพื้นฐานมากๆนะครับก่อนที่จะไปไอ้เจ้าตัว เอ่อ smeltery ตรงนั้นนะครับ ซึ่งวิธีการเราก็เอา ลาวาหรือเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลาวาอะไรก็ได้ครับที่สามารถเผาได้นะครับในที่นี้ผมจะเลือกเป็นไม้แล้วกันเพราะตอนนี้รู้สึกไม้เรามีพอสมควรเอา oak plank นะครับใส่เข้าไปนะครับเพื่อให้ความร้อนกับมันนะครับ เอ่อไอเจ้าตัว melter แบบเนี้ย heater พวกเนี้ย heater กับ melter เนี่ยคือมันให้ความร้อนน้อยนะครับเนี่ยแปดร้อยองศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับซึ่ง ถ้าเราเผาแบบบาง item อะที่มันต้องใช้ความร้อนสูงๆนะครับอย่างเช่น blaze นะครับ บางทีมันจะต้องใช้ความร้อนเนี่ยครับ หนึ่งพันสองร้อย อย่างเช่นวิธีการทำ soul lava เนี่ยครับมันจะต้องใช้ความร้อนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับองศาเซลเซียสนะครับซึ่งแค่แปดร้อยมันไม่พออยู่แล้วครับ โอเคพอเราได้มาแล้วใช่ไหมแล้วก็เอาไอ้เจ้าตัว เอ่อฮีเตอร์นะครับมาทุบออกนะครับ เอาไปใส่เข้าไปแต่เดี๋ยวขอดูก่อนครับว่ามันใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับใช้กี่บล็อกนะครับในการทำใช้สี่ ingot นะครับโอเคแล้วก็ใส่เข้าไปครับแล้วก็เติมให้เต็มนะครับ นั่นไม่พอนะครับ ไม่พอแล้วก็ทุบออกสิพอทุบออกปุ๊บน้ำก็หายไปเลยนะครับ มันต้องใส่เท่าไหร่เนาะจำไม่ได้แล้ว สี่ป่ะมันต้องสี่ ingot หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับลองเผาไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ โอเค มันจะต้องให้ได้สี่ ingot อันนี้ก็สี่ ingot ซึ่งสี่ ingot เอ๊แปลกๆสี่ ingot อ๋อก็ได้นี่อ๋อเมื่อกี้ผมใส่ไปสองใช่ไหม มันก็ออกมาเป็นสี่แต่รู้สึกมันมันเออเออไม่รู้ของ tinkers construct อันนี้นะครับเสร็จแล้วก็ทุบออกนะครับพอเราได้ geometry control นะครับแล้วก็ controller แล้วก็มาแปะตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำ เจ้าตัว เอ่อเอากระจกมาไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็ sear brick มาล้อมรอบนะครับจะได้ sear เอ่อ fuel tank นะครับก็คือเราจะเอาลาวามันมาใส่นะครับ มันสามารถใส่ได้ประมาณ สองสาม อย่างนะครับบางแพ็คก็อาจจะใส่ได้มากกว่านั้นนะครับอันดับแรกคือลาวาครับอันดับที่สองคือ blaze นะครับ blaze บางแพ็คมันสามารถใส่ molten มันจะมีวิธีการได้ molten blaze นะครับเพราะว่า molten blaze นะครับมันสามารถให้อุณหภูมิได้สูงสุดถึงประมาณ หนึ่งพัน กว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย องศาครับ แล้วก็ใส่ลาวาเข้าไป นะครับ ก็จะเป็น mod pack ของอะไร C poly C poly นะครับ เอ่อ C polis ไม่ใช่ poly polis นะครับมันจะใช้ถึงมันจะสามารถใช้ไอ้เจ้าตัว เอ่อ molten blaze ได้นะครับส่วนที่เหลือนะครับผมจะ เอ่อ craft item อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค นะครับ เราขอนอนก่อนนะครับ เราผมจะ craft item อีกตัวหนึ่งนะครับ ตื่นเร็วๆตื่นเร็วๆโอเคเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มา craft item อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Sear Drain นะครับ Seared Drain นะครับ craft มา เอาทั้งหมด เอ่อสัก หกชิ้นนะครับ คือวิธีการไอ้เจ้าตัวฟอร์มของเจ้าตัวเอ่อ smeltery อาจจะต้องให้ รอบๆว่าล้อมรอบด้วย seared ต่างๆนะครับ รวมถึงพื้นนะฮะด้วยนะครับ มันถึงจะสามารถฟอร์มขึ้นมาได้นะครับแล้วสามารถคลิกขวาที่เจ้าตัว smeltery day เอ่อ smeltery controller ได้นะครับ ซึ่งถ้าสมมติเราฟอร์มไม่เสร็จนะครับ เราจะไม่สามารถคลิกขวาได้นะครับเวลาคลิกขวามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่พอเราฟอร์มเสร็จปุ๊บ นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ได้เจ้าตัวนี้นะครับ สังเกตง่ายๆคือเจ้าตัวนี้ธรรมดามันจะปิดอยู่นะครับ มันเป็นสีทองเนี่ย แล้วก็วางเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นสีดำๆนะครับ ก็คือ เออมันจะโชว์ว่าโอเค อ่า เราเสร็จแล้วนะ ฟอร์มเสร็จแล้วนะ อ่า แล้วก็วาง เอ่อ seared faucet นะครับ วางไว้ นะครับ แล้วก็ทุบออก นะครับ แล้วก็วาง เอ่อ seared casting basin นะครับ ก็เหมือนกับเมื่อกี้ครับ ที่เราวางเป็น เอ่อ เจ้าตัว heat smeltery heater ครับ ทีนี้ผมจะมาเผาอะไรครับ ผมจะเอา crossbow นะครับ เอามาเผานะครับ แล้วก็รวมถึงพวกรองเท้าทองเนี่ย นะครับ เอาไปเผา ซึ่งถามว่ามันเผานะครับ ที่เจ้าตัว smeltery มันจะได้อะไรครับ มันจะได้เหล็กครับ ซึ่งอันนี้วิธีการหาเหล็กง่ายๆนะครับ ซึ่งเวอร์ชันใหม่มันดีอย่างหนึ่งว่า ไม่ว่ารองเท้าทองที่มี damage มันก็ยังเผาได้ คือแต่ก่อนอะเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบสองผมจำได้ว่ามันจะต้องเป็นรองเท้าหรือว่า item ที่เออสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีการใช้งานนี่จะเผาได้นะครับ นี่ผมก็จะได้ นี่ใส่ธนูไปประมาณเท่าไหร่ สามสามเก้าสิบชิ้นประมาณสิบชิ้นเนาะก็ได้ เหล็กมาหนึ่งบล็อกกับหก ingot นะครับ แล้วก็ไอ้รองเท้าทองที่ เหลือ durability หายไปนิดนึงอ่ะก็ได้สิบสอง millibucket นะครับ ซึ่งไอ้สิบสอง millibucket อ่ะถ้าเราเผาไปหลายๆอันเราก็สามารถทำออกมาฟอร์มออกมาเป็นแบบบล็อกนะครับ หรือว่าจะเป็น ingot ได้เยอะๆมากนะครับ แล้วก็ลองหาเอ๊ะพวกส่วนใหญ่ที่เผาได้มันจะมีอยู่ประมาณพวกเอ่อ iron shovel iron sword นะครับ หรือว่าพวก crossbow อาจจะสามารถจัดการได้นะครับ นี่แล้วก็จะได้เหล็กบล็อกมาฟรีๆนะครับ โดยที่ เอ่อ crossbow เราก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ เราเอามาเข้า smeltery เดินแล้วก็ได้ smeltery นะครับ แล้วก็จะได้ iron ใช้งานฟรีๆนะครับ นี่ ด้วยการหา iron แบบง่ายๆเลยนะครับ แบบประหยัด งบประมาณนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งแปะไว้ก่อน เอ่อซึ่ง ingot นะมันเห็นไหมมันจะมีเขียนคำว่าหก ingot อ่ะ ซึ่งถามว่า เออเราอยากได้ออกมาเป็น ingot ทำยังไงอ่ะเห็นไหมเมื่อกี้เราใช้เจ้าตัวเอ่อ smeltery basin อ่ะมันจะได้ออกมาเป็นบล็อกถามว่าเราอยากได้ ingot ทำไง ผมจะทำไอเทมอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือวางเหมือนเมื่อกี้ครับที่เป็นเอ่อ smeltery เอ่ออะไรชื่ออะไรนะ basin อ่ะ เราวางเอาเอา ingot ตรงกลางขึ้นไปข้างบนนะครับ เราจะได้เอ่อ serrated casting table นะครับ แล้วเราก็เอา มาวางไว้ข้างๆกันนะครับนี่นี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ทองเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ทองนะครับ ซึ่งไอ้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะแตกต่างเจ้าตัว basin นะครับ basin คือมันทำออกเป็นบล็อกนะครับ อย่างที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ส่วนเจ้าตัว casting table นะครับ เราสามารถเอา ingot นะครับคลิกขวาครับ มันจะออกมารูป ingot นะครับ แล้วเราก็เอา gold ครับเททองเราเททองเหลวออกมานะครับ แล้วมันก็จะฟอร์มออกมานะครับ แล้วก็ไอเทมก็หายไปนะครับเราจะได้เป็น ingot นะครับ ซึ่งเราสามารถ เรียน ingot มาได้นะครับ ซึ่ง เอาว่า ingot แค่นั้นหรือเปล่า เปล่าครับ เราสามารถ เอ่อแบบ casting เป็นไอ้พวก nugget อย่างนี้ก็ได้ nugget nugget ไก่ไม่เกี่ยวนะครับ พวก nugget iron nugget หรือว่า gold nugget เนี่ยเราก็สามารถทำออกมาอย่างนี้ได้นะครับ นะครับมีสอง บีอย่างเช่นเนี้ยอ่าผมจะเอาเป็น iron นะครับ สังเกตไหมว่าไอ้ตัวนี้มันเปลี่ยนสีด้วยนะครับนะแบบอันนี้เป็นสีทองครับ เราเลือกทองก็ขอบขอบก็จะเป็นสีทอง เลือกเหล็กมันก็จะเป็นเหมือนสีเหล็กๆนะครับ เออ อันนี้ก็เป็น เด่นอย่างหนึ่งนะครับ ของเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบหก ขึ้นไปนะครับ เวอร์ชันเก่ามันไม่มีนะฮะแอนิเมชันแบบตามของ smeltery Drain อะไรเงี้ย นี่เราก็กดกดออกมานะครับ แล้วก็จะได้เหล็กมาใช้งานนะครับ ฟรีๆครับ เหล็กฟรีจาก เอ่อ mob farm ครับที่นี่ mob farm ครับ นี่แล้วก็ได้เหล็กมาครับหนึ่งบล็อกกับหกชิ้นนะครับ กับเอ่อ crossbow ประมาณสิบสิบอันนะ ก็ก็ก็ดียังดีกว่าที่เราเอาไปทิ้งนะครับ นะครับ อันนี้ก็ casting ก็เก็บไปนะครับ แล้วก็ มันก็เก็บไปเก็บไปนะครับ มันเก็บไปเก็บไปเก็บไปครับ เก็บไปเก็บไปครับ เก็บไปโอเค อ่ะเรามาดู quest หน่อยดีกว่า เราไม่ได้ดู quest มานานพอสมควรนะครับ Enderman จ้อง โอเค Enderman ตายนะเมื่อกี้สังเกตไหมว่ามี Enderman จ้องอยู่ เออเอ๊ะมันไม่ตายหรือเปล่า อ๋อ มัน กำลังโดน damage อยู่ โอเคนะครับ เรามาดู quest นิดนึงนะครับ quest ฮีโร่นะครับ ก็ มันไม่มี reward ครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ที่ light match นะครับ อ่า เราเหลืออะไร มี Flint and Steel นะครับ Flint and Steel นิดนึงนะครับ เรามาไล่เก็บ quest นะครับ ก่อนจบ episode นะครับ Flint and Steel ครับครับปึ้งนะครับ เราก็จะได้ เลเวลมาครับ ซึ่งตอนนี้เลเวลเราก็เยอะมากๆนะครับ ขนาดใส่เจ้าตัว Singularity Tank มันยังเต็มนะครับ อันนี้ผมก็ทำ เอ็กซ์ พี Tab นะครับ ก็คือเราสามารถเปิด บล็อกนะครับ เรนไอ้เจ้าตัว เอ็กซ์ พี ที่เป็นนามออกมาเป็นเลเวลนะได้นะครับ โอเคนะครับ เรามาดู quest ต่อไปนะครับ มีอะไรกับมี text ไม่ค่อยคืบหน้า อันนี้เกี่ยวกับพวก เออ seed นะครับ แล้วก็ผึ้งต่างๆนะครับ มีพวก mob farm นิดๆหน่อยๆนะครับเคลมไปมีแล้วมี โอ้โห <laughs> Guiding Util ไอ earth นี่เราก็ทำไปแล้วจะลืมเคลมนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวในอนาคตเราค่อยทำ ทำเพิ่มนะครับ แฟนเราก็ทำไปแล้ว เอ่อกระจก Tinted เอ้ามี Tinted อ๋อของ mod Guiding Util ก็มี แต่ว่าครั้งที่แล้วเราทำเป็น Dark Glass ของ Essential นะครับ เจ้าตัวนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ค่อยไปเคลมทีหลังนะครับ โอเค มีอะไรกันมี Storage อ่า Storage พวก กล่องไม่มีรางวัลนะครับคลิปหน้าผมคิดไว้ว่าจะทำระบบเก็บของอัตโนมัตินะครับ จาก mod Refine Storage นะครับนี่ว่าจะทำระบบตัวเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าเอ่อที่ผมทำ mob farm ก่อนที่จะทำเอ่อระบบเก็บของนะ เพราะว่า ไอ้เจ้าตัว mob farm อ่ะมันจะให้เจ้าตัวนี้ครับ slime ball นะครับ เราสามารถหา slime ball ได้จากเอ่อ mob farm อะไรเงี้ย โอเคนะครับ ซึ่งใน episode หน้าก็น่าจะได้ทำนะครับ เดี๋ยวเรามี crossbow หนึ่งแล้วก็เข้าไปเผาไปนะครับ เอาไปหลอมละลายนะครับ ออกมาเป็นเหล็กนะครับ แทนที่จะทิ้งไปนะครับ เอ่อ แท้งอันนี้ผมทำเป็น advance เป็นเต็มเลย เอ็กซ์ พี มันเยอะมากนะครับ แล้วก็จะเปิดไปนะครับ เก็บเข้าตัวก่อนนะครับ เพราะตอนนี้แท้งเรา เต็มนะครับ เรา drain ออกมานิดนึงนะ เพราะว่าเวลาฆ่าม็อบไอ้เจ้าตัว Smasher มันก็จะได้เลเวลนะครับ แล้วก็รวมถึงไอ้เจ้าตัวพวก spike ต่างๆ เวลาเราฆ่า ฆ่าม็อบด้วย spike นะครับ มันก็จะ drop level ด้วยนะครับ แล้วก็ drop item ที่แบบ เออแบบมือเราฆ่าเงี้ย เราฆ่าด้วยมือเราเราเอง player ฆ่านะครับ โอเค เลเวลสี่สิบสองเลเวลสี่สิบสองเลย มี Mark of the Fey Mana and Identify ซึ่งใน Mana and Identify มันจะเกี่ยวกับพวก เอ่อเวทมนต์นะครับ เป็นเวทมนต์ เดี๋ยวก็ได้เล่นแน่นอนครับ Mana and Identify เป็น mod ที่โคตร cool ครับ โคตรดี สวยงามครับ เดี๋ยว ได้เล่นแน่นอนนะครับ พูดพูดพูดวนไปวนมา โอเค เดี๋ยวเราไป ทำให้แกะประสบอุบัติเหตุละกันนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นการขัดขวางไม่ให้ไก่เกิดนะครับ นี่นี่นะครับภาพอาจจะดูป่าเถื่อนนิดนึงนะครับแต่ว่าเราต้องจัดการนะครับไม่งั้น มันจะแย่งที่ไก่นะครับเพราะว่าตอนนี้เราต้องการไก่เยอะมากนะครับเราต้องทำ feather นะครับ จะไปเปลี่ยน พวกมาฟาร์มนะครับ ได้ เออเหลือแม่ไก่อยู่สองตัวครับเรา เนี่ยไก่มันชอบไปใกล้ๆกับ texture pack แล้ว texture pack ก็ ติดอยู่นั่นน่ะ แล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอา seed มาให้ไก่นิดนึงนะครับ เอาสักสอง seed นะครับเพราะมีไก่สองตัวนะครับมา เรียกไก่ครับเรียกไก่ไม่ใช่เรียกหมานะครับ มา แม่แต่งงานกันว้าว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 ไม่ได้ไม่ในวันหนึ่งนะครับ น้ำตาลกับเอ่อสี เกรย์ว่าไม่รู้ว่า ได้ออกมาเป็นสีดำอืมก็ดีนะครับไก่มันทุกตัวมันก็สีเดียวกัน คือไก่มันก็ได้ได้ได้ไก่นะครับไม่ใช่แบบไก่สีดำจะได้ไก่ดำนะครับไม่ใช่นะครับ ก็ไม่รู้มันจะมีหลักหลักสีทำไมนะครับแต่โอเค เอาเป็นว่าสำหรับ episode นี้นะครับก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ episode ที่เก้าก็อย่างที่ผมเกริ่นไปครับก็คือทำระบบเก็บของนะครับ Refine Storage มันจะเป็นไงบ้างเราก็ไป ติดตามชมนะครับใน episode ที่เก้านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกด Like Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัปโหลดนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าครับ episode หน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย